สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องข้อสอบ O-Net นะคะ ชุดที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของน้องๆระดับชั้น ป.หก แล้วก็ระดับอื่นๆที่สนใจค่ะ เรามาดูเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว เก้าจุดเจ็ด เมตร จ้อยนำไปตัดเป็นท่อนได้ เจ็ด ท่อน ยาวท่อนละเท่าๆกันแล้วเหลือไม้ไผ่ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร จ้อยตัดไม้ไผ่ยาวท่อนละกี่เมตรนะคะกอไก่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตรนะคะ ขอไข่ หนึ่งจุดสามห้า เมตร คอควาย หนึ่งจุดสามแปด เมตร งองู หนึ่งจุดสี่สอง เมตรค่ะน้องๆ ข้อนี้นะคะ เขาถามว่าท่อนละกี่เมตรนะ แต่เขาเหลือ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ครูดาวจะทำ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ให้กลายเป็นเมตรก่อนนะคะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร จะเท่ากับ ยี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อย เพราะว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ อย่างนี้ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองห้า เมตร โอเคไหม ทีนี้นะคะครูดาวก็จะเอา เก้าจุดเจ็ด มาลบ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสองห้า ลบกันได้ไหมคะ ศูนย์ลบห้า ลบไม่ได้ ครูดาวก็ใช้ เจ็ด ยืมเหลือ ยืมมาเหลือ หก กลายเป็น สิบ สิบ ลบห้า เหลือ หก ลบสอง เหลือ อ่ะ ได้เป็น เก้าจุดสี่ห้า นะคะ เราก็จะเอา เก้าจุดสี่ห้า มาหาร เจ็ด นั่นเองค่ะ เก้าจุดสี่ห้า มาหาร เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ เก้าลบเจ็ด เหลือ ชัก สี่ ลงมา ตรงนี้มีจุดทศนิยม อย่าลืมใส่จุดทศนิยมด้วยนะคะ เจ็ด คูณอะไรแล้วได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลบกัน สี่ ลบหนึ่ง เหลือ สาม นะคะ ชัก ห้า ลงมา เจ็ด ห้า สามสิบห้า คำตอบเลยเป็น หนึ่งจุดสามห้า คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ หนึ่งจุดสามห้า เมตร โอเคไหมคะน้องๆ เข้าใจนะ มาต่อกันข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่า ถังใบหนึ่งบรรจุชามกระเบื้องขนาดเดียวกัน ยี่สิบห้า ใบ น้ำหนักของถังและชามกระเบื้องทั้งหมดรวมกัน เก้าจุดสอง กิโลกรัมนะคะ ถ้าชามกระเบื้องแต่ละใบหนัก ศูนย์จุดสามสาม กิโลกรัม ถังเปล่าใบนี้หนักกี่กิโลกรัม กอไก่ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลกรัม ขอไข่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กิโลกรัม คอควาย หนึ่งจุดเก้าห้า กิโลกรัม งองู สองจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมค่ะ ข้อนี้เราก็มาดูน้ำหนักนะคะ ของชามกระเบื้องก่อนว่า ยี่สิบห้า ใบเนี่ย หนักเท่าไหร่นะคะหนักใบละ ศูนย์จุดสามสาม ใช่ไหมคะครูดาวก็เอา ศูนย์จุดสามสาม คูณ ยี่สิบห้า ค่ะ ห้า สาม ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ห้า สาม สิบห้า บวก หนึ่ง เป็น ตอบครูดาวด้วยนะ สอง สาม สอง สาม บวกกันค่ะได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า หกบวกหกเป็น สิบสอง ทด หนึ่ง หก เจ็ด แปด เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนับจากด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง จุด ได้ แปดจุดสองห้า กิโลกรัม นะคะทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้ เก้าจุดสอง ครูดาวก็เอา เก้าจุดสอง ค่ะ ศูนย์ มาลบ แปดจุดสองห้า หลักต้องตรงกันนะคะในการลบทศนิยม ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ยืมค่ะ ขอยืมหน่อยนะคะ สิบลบห้าเหลือ ห้า เก้ายืมมาเหลือ แปด ตรงนี้กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองเหลือ เก้า คำตอบเลยเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลกรัม โอเคไหม เข้าใจนะคะน้องๆ มาต่อกันข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ จิ๊บออกแบบลวดลายการปูพื้นห้องด้วยแผ่นยางสองชนิด ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละหนึ่งเมตรค่ะ ได้แก่แผ่นยางชนิดที่หนึ่งนะคะ เป็นสีขาว และแผ่นยางชนิดที่สองเป็นสีชมพูที่แรงเงานะคะ ตามแบบรูปนี้นะคะ แบบรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง แล้วก็รูปที่สามนะคะ ถ้าจิ๊บค่ะ โจทย์เขาถามว่า ถ้าจิ๊บต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบสอง เมตร ตามแบบรูปนี้นะคะ จิ๊บจะต้องใช้แผ่นยางชนิดที่หนึ่งทั้งหมดกี่แผ่น แผ่นยางชนิดที่หนึ่งก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ มาดูช้อยกัน กอไก่ แปดสิบ แผ่น ขอไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น คอควาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แผ่น งองู หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แผ่นค่ะ ข้อนี้วิธีการคิดนะคะ ครูดาวอยากให้น้องๆเขียนเป็นแบบนี้ค่ะ รูป หนึ่ง นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมทั้งหมดเลย แล้วก็สี่เหลี่ยมที่แรงเงา แล้วก็สี่เหลี่ยมสีขาว โอเคไหม มาดูรูปที่หนึ่งกันก่อนค่ะ รูปที่หนึ่งสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะ มีเท่าไหร่ช่วยครูดาวนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ได้ สิบหก ค่ะ สี่คูณสี่ สี่เหลี่ยมทั้งหมดมี สิบหก รูปนะคะ สีที่แรงเงานะคะ มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปด สีขาวมีเท่าไหร่ สอง สี่ หก แปด ก็มี แปด เหมือนกัน รูปที่สองค่ะ รูปที่สองคือรูปนี้ น้องๆดูนะ ถ้าเกิดครูดาวขีดแบบนี้ มันคือรูปอะไรคะ มันคือเท่ากับรูปที่หนึ่งเลยถูกปะ แล้วก็เพิ่ม ขึ้นมาสี่อันที่เป็นสีดำสีชมพูสี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกได้สามสิบหก รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดก็คือสามสิบหกค่ะ รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นสีชมพูมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ รูปที่หนึ่งมีแปด รูปที่สองบวกเพิ่มไปอีกสี่เพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แปดละเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง รูปสีขาวมีเท่าไหร่คะน้องๆรูปสีขาว รูปสีขาวคุณดาวใช้สีเขียวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ มียี่สิบสี่ นะคะ รูปที่สาม สี่เหลี่ยมทั้งหมดมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ อ่ะ น้องๆดูสี่เหลี่ยมอันนี้ เหมือนกับรูปที่เท่าไหร่คะ เหมือนกับรูปที่สองเลยแล้วก็มีสีชมพูเพิ่มมาสี่อัน รูปที่สองมีสิบสองบวกอีกสี่เป็นสิบหก สีขาวมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ได้สีขาวมีสี่สิบแปด นะคะสีขาวมีสี่สิบแปด ทีนี้มาดู รูปที่สี่กันนะคะน้องๆดูนะว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงสิบหกลบแปดเท่ากับแปด สามสิบหกลบสิบสองได้ยี่สิบสี่ หกสิบสี่ลบสิบหกได้สี่สิบแปด ดังนั้นรูปที่สี่นะคะน้องๆดูนะสี่ หก แปดแสดงว่ารูปที่สี่ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิบคูณสิบ สิบคูณสิบ เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลบมันเพิ่มอีกสี่ถูกไหม เป็นยี่สิบ ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยลบยี่สิบก็จะเหลือแปดสิบสีขาวเป็นแปดสิบแต่เขาต้องการยาวด้านละสิบสองไม่ใช่ยาวด้านละสิบนะคะดังนั้นรูปที่ห้าค่ะก็เลยกลายเป็นสิบสองคูณสิบสอง สิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ลบยี่สิบเพิ่มขึ้นอีกสี่ถูกไหมก็เลยกลายเป็นยี่สิบสี่ ดังนั้นสีขาวก็จะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองหนึ่งร้อยยี่สิบตรงกับข้ออะไร ข้อขอไข่นั่นเอง โอเคไหมคะน้องๆ เข้าใจนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ